สวัสดีครับกับผมนายพสธรรักเมือง
และดิฉันนางสาวอัสรีนา เจ๊เงาะค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
ฝึกปฏิบัติสหกิจศึกษาณศูนย์การเรียนไร่ส้มวิทยาจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ริว
วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศการจัดโครงการของพวกเราที่มีชื่อว่า โครงการห้องสนุกเพื่อการเรียนรู้ Fun Room for Learning กิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันเลยนะคะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
ไร่ส้มวิทยา นานาสัญชาติบนดอย ศูนย์การเรียนไร่ส้มวิทยา ศูนย์การเรียนเล็กๆ ท่ามกลางไร่ส้มนับพันไร่ ในพื้นที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นแหล่งที่ผลิตส้มใหญ่ที่สุดของประเทศ คนงานส่วนใหญ่เป็นแรงงานที่ข้ามมาจากประเทศเพื่อนบ้าน และแรงงานเหล่านี้ล้วนมีลูกหลานติดตามมาด้วย นักเรียนที่นี่มาจากหลากหลายชาติพันธุ์ ทั้งไทยใหญ่ กะเหรี่ยง ยาง และดาราอั้ง ด้วยความที่ส่วนใหญ่เป็นคนไทยใหญ่ ภาษากลางของที่นี่ก็เป็นภาษาไทยใหญ่หรือภาษาไต การศึกษารวมไปถึงการสื่อสารภาษาไทย จึงเป็นเรื่องยากที่นักเรียนหรือคนกลุ่มนี้จะได้รับการพัฒนา โดยเริ่มตั้งแต่ผู้ปกครองที่จะต้องสื่อสารกับครูเพื่อฝากลูกเข้าโรงเรียน หรือเด็กๆที่ต้องการสื่อสารกับครูและเพื่อนๆในห้องเรียน จึงทำให้มีห้องสนุกเกิดขึ้น เพื่อเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ และส่งเสริมให้มุ่งเน้นการเรียนรู้ด้านการอ่านภาษาไทย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนบุตร ผมรู้สึกดีใจมากที่มีห้องสนุกและห้องสมุดครับ แล้วก็ถ้าช่วงว่างๆผมก็มานั่ง อ่านหนังสือทุกวัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อคำแรงค่ะ หนูรู้สึกดีใจค่ะที่มีห้องสนุก เกิดขึ้นค่ะ เวลาว่างหนูก็จะมาอ่านหนังสือนิทานสนุกมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
การได้โลดเล่นตามใจต้องการ ไม่มีพื้นที่แห่งอำนาจ ไม่มีพื้นที่แห่งความกลัว เพราะห้องนี้คือ ห้องสนุกเพื่อการเรียนรู้
สวัสดีค่ะครูปุ๋ยนะคะ จากที่คุณครูริวและคุณครูนีน่าได้จัดกิจกรรมห้องสนุกร่วมกับศูนย์การเรียนไร่ส้มวิทยามูลนิธิกระจกเงาสำนักงานฝาง โดยนักเรียนระดับชั้นอนุบาล1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ เนื่องจากคุณครูริวและคุณครูนีน่าได้จัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย การเล่านิทาน กิจกรรมสันทนาการให้กับผู้เรียนตามความเหมาะสมตามช่วงชั้นวัยนะคะ นักเรียนมีการรักการอ่านมากขึ้น นักเรียนมีทักษะการฟังพูดอ่านเขียนได้ดีขึ้น นักเรียนมีความสุขและสนุกกับกิจกรรมที่คุณครูริวและคุณครูนีน่าได้จัดร่วมกับนักเรียนนะคะ และกิจกรรมห้องสนุกในครั้งนี้ได้เป็นหนึ่งในนวัตกรรมใหม่ของศูนย์การเรียนไร่ส้มวิทยา มูลนิธิกระจกเงาสำนักงานฝาง ทางศูนย์การเรียนไร่ส้มวิทยาก็ขอขอบพระคุณคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลามากนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนักศึกษามาจัดกิจกรรมห้องสนุกในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
แม้วันนี้เด็กๆ เหล่านี้จะยังมีอาคารเรียน มีครูสอน มีอาหารให้ทาน สิ่งเหล่านี้ล้วนได้จากการระดมทุนทางสังคม แต่สิ่งที่เด็กๆ กำลังรอคอยอย่างมีความหวัง คือการได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้พวกเขาสามารถเติบโตเป็นกล้าส้มได้อย่างมีคุณภาพ และเป็นกำลังที่สำคัญของประเทศในอนาคตต่อไป เพราะเราเชื่อเสมอว่า ท่ามกลางทรัพยากรที่แสนจำกัด หนึ่งในการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนคืนสู่สังคมอย่างคุ้มค่าที่สุด คือการให้การศึกษา